สวัสดีครับเรานำ เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะฮะ มาดูไร่ จะว่าไร่ก็ไม่ใช่นะเป็นแปลงเพาะปลูกของอาจารย์นะฮะที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าต้นเมลอนนะครับ พันธุ์ญี่ปุ่น
ครับผม
นะครับก็ขอแนะนำให้รู้จักน้อง สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแม็กครับ
แม็กนะฮะ
ครับผม
คุณแม็กลองอธิบายให้เราฟังหน่อยนะฮะว่าการปลูกเนี่ยเป็นยังไงผลิตภัณฑ์เป็นยังไงพันธุ์มาจากไหนนะครับ
ครับ
โอเคครับเชิญเลยครับ
ไอ้นี้พันธุ์ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่เราประเทศไทยเรา สามารถผลิตเองได้แล้วครับ อันนี้ พันธุ์อันนี้จะไม่มีลายอันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์ กนกการนะครับ
ครับ
ลูกจะไม่มีลายเหมือนกับกาเลียกาเลียจะอยู่ทางด้าน
อ๋อ
กาเลียจะผลเขาจะมีลายนะครับ
อ๋อ
เป็นลายสี อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ นี่นะฮะพันกาลาย
ครับ
อันนั้นเขาเรียกว่ากนก
อันนี้กนกอันที่ไม่มีลายนี่กนกการแต่อันที่มีลายนี่คือกาเลียครับ
กนกการ กาเลียนะฮะถ้ามีลายเรียกว่ากาเลีย
ครับผม
อ๋อแล้วสองพันเนี่ยไม่ทราบว่า อันไหนอร่อยกว่า
แล้วแต่ผู้คนชอบแหละครับแต่กนกการก็จะมีจุดเด่นที่ว่า เนื้อกรอบหวานครับแต่ กาเลียมันจะเป็นเนื้อนุ่มแล้วก็หวานเหมือนกันครับแล้วจะมีกลิ่นหอมด้วยครับ
อ๋อ กลิ่นหอม
ครับผม
อ๋อแล้วเราตั้งราคาขายไม่ทราบว่า ราคาของกนกอ๋อไอกนกการ กับ
กาเลีย
กาเลีย
ครับผม
ราคา ต่างกันไหมครับเวลาขาย
ก็ เท่าๆกันนะครับ
เท่ากันนะ
ครับแต่ถ้า เราส่งราคาส่งเราจะส่งกิโลละ60 บาท
อ่าฮะ
แต่ถ้า ร้านค้าย่อยเขาจะขายกาเลียอยู่ที่ประมาณโลละ120 บาท
120 บาท
แต่กนกการจะเป็นโลละ100ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ราคาแพงกว่ากาเลียนี่จะแพงกว่า
ครับผม ครับผม
อ๋อ
เพราะว่ามันแตกต่างอยู่ที่สีแล้วก็ลายครับ
ลายนะฮะอ๋อ
ครับ แล้วมันจะมีอีกพันธุ์หลายๆพันธุ์ที่บิวตี้หรืออะไรต่างๆนะครับมันจะมีลูกสีเขียวด้วยครับ
ครับ ครับ อันนี้คือยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่แก่
ครับ
ก็ เขาปลูกแบบ ยังไงล่ะ ปลูกขายให้กับคนที่มาพัก ไม่ใช่ยังไม่ถึงขนาดเป็นตลาดใหญ่นะฮะ
ครับผม
ก็ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่แขกมาพักที่โรงแรมนี้นะฮะ ก็มาซื้อเอาสดๆเลยครับเป็นตัว ไม่มีสารพิษ คือ
ก็ใช้บ้างครับ
ใช้บ้างเหรอ
ใช้ช่วงอ่อนต้น
อ่อนๆอ๋อ
เล็กๆต้นอ่อนๆครับตอนที่เขายังไม่ติดผลนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นนะครับนี่มันจะเป็นใบด่างๆครับ
อ๋อ
อันนี้คือว่า เราไม่ได้ใช้สารเลยก็เลยมันเกิดขึ้นทีหลังครับ
ต้นหนึ่งเวลาเพาะปลูกเนี่ยใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับถึงจะได้ผลนะฮะกี่เดือนครับ
อย่าง อันนี้นะครับกนกการมันจะอยู่ประมาณ50 วันครับ
โอ้ไม่นานนะ
ครับผม
ได้ผลเลย
ครับ
อ๋อ
ก็นับตั้งแต่เราปลูกนะครับจนกว่ามันจะมีลูกจนกว่าเขาจะติดลูกติดผลประมาณ20 วัน
ครับ
แล้วก็ทิ้งระยะลูกไว้ให้แก่อีกประมาณ30 วันครับ
ครับอ๋อ
แต่ถ้าเป็นกาเลีย ที่เขาว่าราคาแพงก็อายุลูกมันจะ อยู่ประมาณ45 วันครับ
45 วัน
นานกว่าอันนี้นานกว่ากนกการ10 วัน
10 วัน15 วัน
ครับผม
อันนี้ถือว่า ถ้าว่าผลมันเหลืองๆนี่ก็หมายความว่ายังไม่สุกใช่ไหมยังไม่สุกนะฮะ
กำลังจะเริ่มแก่ครับ
อ๋อกำลังเริ่มแก่นี่นะฮะ นะท่านผู้ชมดูนะฮะเพื่อนๆ ต้นหนึ่งไม่ทราบว่าจะมี ผลเนี่ยกี่ลูกครับ
เรานิยมจะเอาไว้ลูกเดียวครับ
อ๋อต้นละลูก
ครับเพราะว่าถ้าเอาไว้2 ถึง 3 ลูกลูกจะไม่สมบูรณ์แล้วก็ลูกจะไม่ได้ขนาดที่เราต้องการ
อ๋อ
ความหวานก็ไม่ได้ด้วยครับ
อ๋อ อันนี้คือเรียกว่าตั้งแต่ เพาะมาจนถึงออกลูกแบบว่าอ่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าใกล้เก็บแล้ว
ครับ
ว่าเป็นยังไง
ครับ
ไปครับ อ๋อนี่เหลืองสวยเลย อ๋อนี่แหละครับ อันนี้เรียกว่า
กนกการครับ
กนกการใกล้เก็บแล้วนะฮะ ใช่ไหมครับ
เก็บได้แล้วครับตอนนี้
อันนี้เก็บได้แล้ว
ครับผม
อ๋อถ้าในกรณีเรามันสุกเนี่ยนะอายุของมันกี่วันฮะถึงจะเสียเละเน่า
ถ้าปล่อยทิ้งไว้กับต้นนี้นะครับอยู่ได้ไม่เกิน2
ครับ
อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
จะเน่าเลยครับ
แล้วถ้าเราเก็บล่ะคะ
ถ้าเราเก็บได้มันจะอยู่ประมาณเดือนถึง3 อาทิตย์ถึงเดือนครับ
โอ้ก็ทนนะ
อยู่ได้นานครับ
อยู่ได้นานเนาะ นี่แหละครับ เราจะมาดูนะโอ้ผลเยอะมากเลย นี่นะครับ
อันนี้เราก็ตัดไปบางส่วนแล้วครับ
อ๋อใช่เห็นที่ ตรงล็อบบี้เขาก็ขายอยู่ผมก็ซื้อไปลูกหนึ่งทีนี้ที่น้องบอกว่า อะไรนะ พันธุ์อะไรนะที่ว่าเป็นลายอะ
กาเลียล่ะครับ
กาเลียฮะ
อยู่ทางด้านนี้ครับ
ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีลูกแก่นะครับ
เหรอ
ครับผม
อ๋อว่าผมก็จะได้ซื้อไปซะอีกลูกหนึ่งว่าไปเทียบกันนะฮะว่า ระหว่างกาเลียกับกนกการเนี่ย อะไรจะดีกว่าแต่น้องเขาบอกว่ากนกการก็ ราคาจะแพงกว่าอีกประมาณ โลละ20 บาท
กาไอ้นั่นกาเลียครับ
กาเลีย
กาเลียจะเพิ่มแต่ที่ อันนี้เราขายราคาเดียวหมดเลยครับ
หมดเลยเนาะ
ครับผม
โอเค แต่ที่ บริเวณเคาน์เตอร์นี้ไม่มีนะกาเลีย
ครับ
โอ้เสียดายจังเลยจะได้พิสูจน์ <laughs> นี่ดูฮะสวยมากครับเนี่ย นะเพื่อนๆดูเนี่ยโอ้ลูก เห็นแล้วมีความสุขนะฮะ นี่นะเพื่อนๆนะดูนะฮะต้นเรียกว่าต้น แคนตก็เรียกอะไรนะ
MELON
MELON นะเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าเราไปซื้อตามห้างเนี่ย ลูกหนึ่งก็ตกไม่ต่ำกว่า 300-400 เนาะ
ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณน้อง ที่ให้ความรู้เรานะครับเราจะไปเผยแพร่ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ